สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้รถเข้าใหม่นะครับ GPX DEMON GR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ทรงสวยๆนะครับผมคันนี้ สภาพดีนะครับ ของแต่งโดยรวมนะครับผม ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผม ท่อแต่งนะครับ ทรงสวยๆนะครับ เสียงเพราะๆนะครับผม ดอกยางเหลือเยอะนะครับ ชุดสีเดิมนะครับผม สีเทาโรงงานนะครับ น็อตแต่งไทเทเกือบทั้งคันนะครับ มีแฮนด์แต่งด้วยนะครับผม ขี่ง่ายขี่สบายขึ้นนะครับ กุญแจสองดอกนะครับผม ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับ เครื่องนะครับผม เครื่องดีนะครับ ชุดสีนะครับ ไม่มีรอยนะครับผม มีร่องรอยเล็กน้อยนะครับ ตามนี้นะครับผม โดยรวม สีเทาสวยๆเลย ชิวหน้าแต่งสวยๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับคันนี้ เสียงเพราะมากนะครับผม ท่อรุ่นนี้ โดยรวมทรงถือว่าสวยเลยนะครับผม ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายแบบ เอ่อ ทะเบียนติดไปข้างข้างหลังนะครับ ตูดแหลมๆเลย สเตอร์เหลือเยอะนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ทรงสปอร์ตนะครับผม สวยมาก เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ ใครหาอยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม คันนี้นะครับ เปิดขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ